JK โน สวัสดีค่ะ บ้านมือสอง กว้างๆเลยค่ะทุกท่าน ตอบโจทย์ทุกการอยู่อาศัยครอบครัวใหญ่หรือสายปาร์ตี้ก็อยู่อาศัยกันได้สบาย มีโรงจอดรถนะคะ กว้างมากค่ะ จอดได้ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านเลยทีเดียวค่ะ แปลงนี้นะคะตั้งอยู่ในชุมชนที่ไม่แออัดไม่พลุกพล่านนะคะ มีความสงบมีความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ ตั้งอยู่แถววิหารแดงค่ะ จังหวัดสระบุรีค่ะ พื้นที่ขนาด สองร้อย ตารางวา ราคา หนึ่งล้านสองแสนบาท ทั้งบ้านและที่ดินนะคะ อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลวิหารแดงค่ะ เข้าจากปากซอยไปประมาณ สี่ กิโลเมตรนะคะ ส่วนตัวบ้านค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถง น้ำไม่ท่วม หนึ่งล้านสองแสนบาท ถ้าท่านมองหาอยู่นะคะ ถ้าท่านถูกใจแปลงนี้ติดต่อนัดชมพื้นที่กันได้นะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายค่ะ ใส่ไว้ใต้คลิปให้นะคะ รวมถึงรายละเอียดเบื้องต้นด้วย สามารถติดต่อนัดชมและสอบถามเพิ่มเติม ขอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้โดยตรงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ